สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจมาแล้วครับ วันนี้มีรถตู้สวยๆ ราคาประหยัดมาฝากเช่นเคยครับ ใครกำลังมองหา Commuter หน้าสั้นนะครับติดจอ Android เป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว แนะนำเลยครับ คันนี้ Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด เลยนะครับได้เป็นเกียร์ manual นะฮะเลขไมล์แสนสี่เท่านั้นเองครับ วิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ หกสิบ โล นี่คือรถหน่วยงานนะครับ เช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรวจสอบได้นะครับ ข้อสังเกตคือคันนี้นะครับตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดสวยคุ้มค่าแน่นอนครับ ป้ายแดงออกห้างนะครับ คันนี้ล้านสองแต่วันนี้ราคาค่าตัวคุ้มๆไปเลยครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ใครอยากฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน เจ็ดสิบสอง งวด เบอร์โทรด้านล่างครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินรถตู้นะครับ คุณจะได้แต่รถตู้เกรด A ไว้ใช้แบบนี้นะครับ คันนี้สวยคุ้มค่านะฮะ เริ่มกันเลยนะครับ เส้นสายรายละเอียดนะครับ น่าใช้แค่ไหนนะฮะ คันนี้นะครับได้เป็นโฉมหน้านะครับ Minor Change หน้ากันดั้มที่ทุกคนนิยมเรียกกันนะครับ กระจังหน้าคู่ใหญ่สวยๆแบบนี้ ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมนะครับ บริเวณกระจังหน้ากับฝากระโปรงสวยเดิมตรงคมแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอน ข้อสังเกต คันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว ติดตั้งล้อแม็กสไตล์สปอร์ตเลยนะครับ หน้าเงาซอกดำสวยๆ มาให้เรียบร้อยเลย ยางปีใหม่ๆนะครับ ด้านหน้าก็ได้เป็นสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลย นี่แหละฮะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวขาวใสสวยกริบเลยนะครับ รถทุกคันของเรานะครับ คัดพิเศษเกรด A นะฮะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยน เล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ครับ ไม่มีชำรุดสูญหาย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จะซื้อรถทั้งที ต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับ วินรถตู้ประจำอยู่ที่เพชรยนต์ เปิดทำการมาแล้ว ยี่สิบสี่ ปีนะครับ บนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพ คัดรถอย่างมืออาชีพ คัดรถด้วยใจ รถไม่สวย เราไม่ขายเลยนะครับ เราขายแต่รถเกรด A เท่านั้น ไม่มีดุ้ง ไม่มีโดด ไม่มีชนหนัก เอาไปไม่ต้องลุ้น เอาไปไม่ต้องซ่อมครับ เอาไปทำมาหากินต่อยอดธุรกิจ หรือใช้อย่างมีความสุขในครอบครัวได้เลยนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมด้านข้างสวยๆนะครับ นี่ฮะ สวยๆ เดิมๆ ตรงๆ คมๆ แบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ได้เป็นล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กสวยๆ ทูโทนนะครับ หน้าเงาซอกเทา เอ่อ แม็กเอ็กซ์ตรีมเลยนะครับ สไตล์สปอร์ตสวยมากนะครับ ยางอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ปีกนกโช้คอัพเนี่ยฮะ ผมให้ดูนะครับ นี่คือรถเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมา เราไม่เอาไปลุยน้ำท่วม ไม่มีการโซม ไม่มีการใช้งานหนักมาเลยนะครับ ไมล์แสนกว่าก็จริง แต่ข้อสังเกตคือรถพวกนี้เขาเช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าเครื่องยนต์ต่างๆ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ คืออันไหนเสียเขาเปลี่ยนเลยนะครับ อันไหนเสื่อมสภาพเขาเปลี่ยนใหม่เลย นี่นะฮะ ตรวจเช็คได้ สบายใจได้นะครับ ผมไล่เรียงกันต่อเลย กระจกข้างเป็นแบบพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณรางน้ำ ผมนะครับชี้ชัดให้ดูนะครับ ทุกคลิปเลย ถ้าเป็นหน้าสั้นนะครับ รางน้ำเราดูง่ายเนี่ยฮะ ด้านบนนะครับ ไล่เรียงกันมาเป็นสปอตเป็นอาร์ค เรียงตัวเป็นจุดเนี่ยครับ สวยๆแบบนี้ เป็นจุดแบบนี้เลย นะครับลูกค้าไม่ได้มาดูด้วยตัวเองนะครับผมก็ชี้ชัดให้ดูแบบนี้นะครับเบื้องต้นตัดสินใจได้เบื้องต้นเลยนะครับว่ารถสวยรถของเรานะครับนี่ฮะ เช็คแล้วเช็คอีกครับเช็คแล้วเช็คอีกนะครับนี่ฮะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะครับสปอร์ตเมทอาร์บริเวณขอบประตูสวยเดิมไล่เรียงกันมาหูกรอนสวยเดิมนี่ฮะ แบบนี้ นะครับด้านล่างก็เดิมๆเลยเห็นไหมเนี่ยน็อตไม่ขันไม่ไขเลย อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับคันนี้ได้เบาะนะครับ captain seat ตัวใหญ่สามแถวเก้าที่นั่งแบบนี้เลยสวยๆตึงๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ด้านใน นะครับติดเนี่ยฮะลำโพงดอกกลางมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ headroom สะอาดสะอาดสวยๆนะครับปีสิบแปดกระจกบานใหญ่ด้านข้างม่านรอบคันมีให้ข้อสังเกตคันนี้ได้เป็นจอกลางนะฮะจอทีวีกลางมีให้แล้วก็หน้าจอด้านหน้านะครับชุดความบันเทิงได้เป็นหน้าจอ touch screen กล้องถอย navigation map ต่างๆมีให้ด้วยใครอยากได้เกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน ใช้ได้เลยครับเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวทำทัวร์ต่างๆนะครับขึ้นเขาเดินทางไกลหายห่วงเลยนี่ฮะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับด้านหน้านะครับเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้วางเท้าวางของได้หมดนั่งสบายมากนะครับนั่งสบายมากๆเลย หูกรอนสวยเดิมสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆสติ๊กเกอร์ warning อยู่ในสภาพสมบูรณ์โอ้โหคันนี้นะครับตอบโจทย์นี้ครับใครหาอยู่นะครับใครอยากฟรีดาวน์ได้เลย นะครับใครอยากฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้นะขอเครดิตดีนะครับขอลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้นะฮะจัดไปเลยรถสวยคุ้มๆแบบนี้นะครับผ่อน หมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น ขึ้นไปโทรมาคุยกันทักมาคุยกันนะครับเบอร์โทรด้านล่างศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้านะครับ add ไลน์มาได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยนะเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นที่หน้าบ้านนั่นด้วยนะฮะสะดวกสบายมั่นใจได้ซื้อรถกับวินรถตู้ครับคุณจะได้แต่รถตู้เกรด A สวยๆไว้ใช้นะครับหน้าเดิมๆท้ายเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับไล่เรียงกันมานะครับ สำหรับลูกค้านะครับหลายท่านเนี่ยอยากเอาไปใช้ในครอบครัว หรือว่ามีรับงานนะครับทำทัวร์ต่างๆก็ได้ นะครับเนี่ยตอบโจทย์นะครับล้อหมุนก็เรียกว่าต่อยอดธุรกิจก็ได้เลยนะครับคันนี้ตอบโจทย์สวยครบจบคุ้มแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในแน่นอนครับเราได้เป็นพวงมาลัยแบบ standard มาตรฐานเดิมโรงงานเลยนะครับได้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้พวงมาลัยปรับได้สองทิศทางนะครับขึ้นลงคันนี้เลขไมล์แสนสี่นะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณหกสิบโลเท่านั้นเอง นะครับคุ้มค่ามากๆนี่คือรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์นะฮะด้านข้างนะครับบริเวณคนขับนี่แหละฮะกระจกไฟฟ้าคู่หน้าปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบาน central lock ล็อกกระจกมีให้ครบเลยนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆครบๆเลยกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อย นะครับคอนโซลสะอาดๆนี่ฮะ สวยใสใหม่กริบเลยนี่คือรถหน่วยงานนะครับเช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้เลยครับ ด้านในนะครับ เอกสารคู่มือต่างๆ อยู่ครบๆเลยนะครับ คันนี้ข้อสังเกตคือเราจะได้เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะครับ Navigation Map จัดไปเลยคันนี้นะฮะพร้อมกล้องถอยมาให้เรียบร้อยเลย แอร์เป็นแอร์แบบ manual นะครับ ปรับได้ สี่ ระดับนะควบคุมแอร์ควบคุมไฟด้านหลังนะครับ เกียร์ manual ห้า speed ครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ใช้ได้ ความแรงแกร่งประหยัดหายห่วงเลยนะครับ เบรกมือมาตรฐานก้านดึงนะครับ สวยๆ แบบนี้นะครับ อุปกรณ์ส่วนควบ headroom สะอาดสะอาดคันนี้ข้อสังเกตนะครับ เราได้เป็นหน้าจอกลางมาให้ด้วย นี่ คุ้มค่ามากๆครับ ติดลำโพงดอกกลางมาให้เรียบร้อยแล้ว สี่ ดอกด้านหลังนะครับเบาะได้เป็น captain seat ตัวใหญ่แบบนี้นะฮะเก้าที่นั่ง เดินทางกับครอบครัวรับงานได้เลยครับทำทัวร์ต่างๆ ได้เลย คันนี้เกียร์ manual นะครับ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นฮะ คันนี้นะครับฟรีดาวน์ได้ ใครอยากฟรีดาวน์จัดไปเลยครับคันนี้นะผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับ รายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดหน้ากันต่อเลยครับ บริเวณชุดหน้าแน่นอนครับ สวยครบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ เป็นรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะ ชุดแม่ปั๊มเบรกนะฮะอยู่เนี่ยฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ชุดท่อต่างๆนะครับนี่ฮะไม่กรอบไม่แตก marking ต่างๆ เดิมโรงงานเลยนะครับ ซอกหน้านี่ฮะชัดเจนนะครับ สวยๆ แก้มหน้าสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆน็อตไม่มีขยับนะครับซีลซิลิโคนด้านในสวยเดิมน็อตฝากระโปรงสวยเดิมแบบนี้นะครับไล่เรียงกันมานี่เลยฮะด้านบนนะครับตรงนี้ปั๊มโตโยต้าชัดเจนแบบนี้ฮะนี่ฝานี่คือฝากระโปรงเดิมแท้นะครับฝากระโปรงเดิมแท้เนี่ยฮะตัวบริเวณสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับซอกหน้าแก้มหน้าสวยเดิมเห็นไหมฮะปั๊ม L ชัดเจนแบบนี้ นี่คือรถเดิมนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับซีลซิลิโคนต่างๆ สวยๆเดิมๆนะครับตรงบริเวณไฟหน้านะครับไฟหน้าแท้ไทโคอิโตะเดิมโรงงานแน่นอนสติ๊กเกอร์มอกบริเวณนี้ฮะ body เห็นไหมฮะสวยๆ ไม่มีแงะแกะเกาไม่มีโป๊สีสาดทับนะครับนี่เลยฮะรถสวยเกรด A เป็นแบบนี้นี่เองนะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน้าสั้นเกียร์ manual นะครับแต่แต่งมาแล้วเรียบร้อยราคาเบาๆ แนะนำคันนี้เลยครับ Commuter สามจุดศูนย์ ดีเซลปี สองพันสิบแปด นะครับ ไมล์แสนสี่วิ่งวันละ หกสิบ โลเท่านั้นเอง ป้ายแดงออกห้างคันนี้ล้านสองแน่นอนครับ แต่วันนี้ราคาคุ้มๆไปเลยนะครับ ค่าตัวเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีผ่อน หมื่นห้าพัน เจ็ดสิบสอง งวด รับไปใช้กันนะครับ ลูกค้าท่านไหนรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำครับ เบอร์โทรด้านล่างครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า add ไลน์ได้เลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินรถตู้นะครับคุณจะได้แต่รถตู้เกรด A ไว้ใช้ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมนะฮะรถตู้สวยๆคันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ฝากติดตามกันด้วยครับ วันนี้วินรถตู้ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ